ตอนนี้เราก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ เข้าหน้าปี ส่วนหน้าปังก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ มักฟางไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเข้าหน้าปีนะครับเนาะ เราเบิ่งพร้อมกันเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตามที่เรามาถ่าย ถ่ายคลิปก่อนเนาะ คลิป คลิปกันเกี่ยวข้าวปลูกนะครับเนาะ ตอนนี้เข้าคิวพี่น้อง เข้าคิวรถอยู่ คนเกี่ยวคือสิบ่ไหวดอกน้ำหลายหลาย <laughs> น้ำเป่งบ่ออกเลยครับ น้ำระบายบ่ได้เลย เจ้าของรถก็เลยว่าบ่ต้องระบายออก ถ้ามันบ่หลายเกินไปก็ได้บ่ต้องสูบออก เพราะว่าถ้ามันแม่นภาษาบ้านเฮาก็อ้อยเจาะไอ้แจ๊ะมันสิเฮ็ดเป็นเหนียวแห้งเนาะ ติดล้อรถเพิ่น ก็เลยจัดไปซะดอกเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับ ลุ้นว่าเฮาสิได้จักตันเนาะพี่น้อง ปีกายนี้บ่ได้เฮ็ดครับ สีพัทยาแม่บ้านเป็นผู้เฮ็ดเนาะ ปีนี้ลงมือเองเลย <laughs> ลงมือเอง ว่าสิปีกายได้ส่งตันกว่า นาห้าไร่ ปีนี้ มันสิขึ้นหรือสิลงกว่าเก่า ถ้าลุ้นไปพร้อมกันเลยครับพี่น้อง เนาะ สงสัยจะได้เป็นเช้ามือใหม่ครับ ว่าตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วเนาะบ่เกี่ยวครับ กลางคืน ไปเกี่ยวกลางเว้นมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นท้องทุ่งนาตอนยังบ่เกี่ยวครับ ข้าวยังเต็มนาอยู่ เดี๋ยวอีกบ่กี่นาที ของมื้ออื่นบ่กี่ชั่วโมงบ่กี่นาทีเนาะของ เช้ามื้อใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวกันมาเจอกันอยู่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกัน เข้ากระทึกทึกพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้เขาก็รอรถอยู่เนาะพี่น้อง เช้ามือใหม่แล้วเขาก็รอรถปั่น แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องแจ่มขนาดเลยมื้อนี้ ฟ้าเปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เบิ่งพี่น้องโอ้ยเข้ากัน ได้ที่บ้าน ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขนาดเดือนสิบเอ็ดเนาะ ในระหว่างที่รอรถเนาะเอากระเบื้องอีกฝั่งหนึ่ง ของนา นาของเฮาก็ อีกเจ้าหนึ่งก็ตากข้าวอยู่ครับ เพิ่นตากข้าวอันนี้เพิ่นกำลังกวาดปีนข้าวเนาะ ว่างใดมันแห้งบ่ ว่างใดยังบ่แห้งเพิ่นก็กวาดไปกวาดมา นี่แหละพี่น้องเอ้ยตามประสา บ้านเฮา เนาะ อยู่แบบสบายๆเนาะ ครับตอนนี้ก็เห็นรถมาแล้วครับ รถของเขาก็มาแล้วครับ รถเกี่ยว ถ้าตั้งแต่ ตอนเช้าครับ ตอนนี้ใกล้สิบ่ายสาม ครับตอนนี้ก็มาแล้วครับ หน้าเป่งเล็กใกล้สิเลี้ยวแล้ว ก็จะเต็มอุ้มหรือเต็ม ลุ้นไปพร้อมกันแล้วครับพี่น้อง เป่งห้าให้เลยครับ เต็มอุ้มพอดีครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัน คือตันแรกครับ หนึ่งตันผ่านไปครับ มันสิได้หลายกว่าปีปีปีกายนี่บ่ครับเนาะ ปีกายได้ส่งส่งตันครึ่งครับ ปีกายได้ส่งตันครึ่งเนาะ ปีนี้จะได้พอสามตันบ่เนาะ ติดตามชมเลยครับพี่น้อง ครับตันแรกผ่านไปเนาะ ตันที่สองกำลังมาครับ ติดตามชมไปพี่น้อง ลุ้นสวยแน่โอ้ใจ สั่นแล้วครับ ยันบ่ถึงเป๋า <laughs> ลมครับพี่น้อง ลมแหงเนาะ เข้าเพิ่น แก้แล้วเหลืองแล้วฝนตกทั้งลมเนาะทั้งลมทั้งฝนมันก็เลย ถ้าเข้าเขียว อันนี้ก็ใช้ฮอร์โมนไข่ครับรับรวงคือกันครับ กับพอใช้ได้เนาะ ห่วงเข้าล่วงเข้ากัน โอเคผ่านครับ ครับนี่ก็ตันที่สองครับ ตันที่ปล่อยออกจากรถเนาะ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งแปลงกับครึ่งแปลงเดี๋ยวนี้เหลือ กระคงเหลือแปลงครึ่งเนาะ หน้าสามแปลงเนี่ยห้าไร่นะครับพี่น้อง สิทำลายสถิติ ปีที่แล้วได้หรือบ่ กระลุ้นกันต่อไปครับ นี่ตันที่สอง ปีที่แล้วสองตันครึ่ง นาห้าไร่ ปีที่แล้วเราเพราะว่าเราบ่ได้ใช้ฮอร์โมนไข่เนาะ ปีนี้เราใช้ฮอร์โมนไข่กับ ไถกบต่อฟางเนาะ กับมักฟางเข้า ปุ๋ยคอกผสมเข้าไปเนาะ แล้วผลมันสิตอบตอบรับจังได ถ้าติดตามชมนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งครับ จากที่เรารอรถ ตั้งแต่ ห้าโมงเช้าตอนนี้ห้าโมงครึ่งห้าโมงแลงแล้วเนาะ ยังบ่ยังบ่แล้วครับเพราะว่ารถห่างกันมาว่าง สี่โมงกว่าเนาะ เราก็ ติดตามเบิ่ง ว่า ผลของ ผลลัพธ์ของฮอร์โมนไข่เนาะ ว่ามันสิเพิ่มผลผลิต น้อยๆได้หลายแตกต่างกันจังใด เนาะพี่น้อง เอาเดี่ยวไปแต่ไกลๆเห็นเสื้อสีแดง เขาเจ้ากำลังใส่ตอกมัดเข้าเนาะ เอามัดเข้าแบบมัน สมัยตะกี้เนาะ มันบ่มีทางไปครับก็เลย ได้แต่เบิ่งไกลๆ โอ้เสียดายเด้เนาะ เดี๋ยวสิพยายามหาทางไปก่อน ตอนนี้เขาก็มาเจาะหาทางมาจุดใดครับพี่น้อง ปล่อยรถเกี่ยวข้าวของเราเล่นอยู่พุ่นล่ะเรามาเบิ่งกับเจ้ามัดข้าวลัดแรงเนาะ ถ้าให้คักผมว่า ตามที่ เคยเฮ็ดมาแต่เก่าตะกี้เนาะ ตอนเช้าครับเพราะว่าตอนเช้านี่เพราะหยัง เพิ่นถึกหมอกเนาะเพิ่นสิมัดง่ายเนาะเพิ่นสินิ่ม สังเกต ถ้าเป็นกลางวันนี่มัน สิบ่นิ่มปานใดมันสิแข็งเนาะ มันมันสิแห้งเกินไปนะเนาะ ถ้าตอนเช้าเนี่ยถึกหมอก ดึงเวลาดึงตอกเข้ามันสิบ่เจ็บมือปานใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรา สิพาไป เบิ่งก็จะมัดเข้า แล้วสิลองมัดเบิ่งจักสองมัดเนาะ ให้เพิ่นถ่าย ให้เพิ่นถ่ายวิดีโอให้เนาะ ตอนนี้เฮาไกลเข้ามาเลยครับ เฮาสิมาทบทวน วิชาเก่าๆเนาะ
โอ้ยไทยครับ
ตะกี้ก็เคยใส่อยู่เนาะเคยเฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับของแท้เลยครับ แบบบ้านๆเนาะ ตอนนี้พี่สันติกำลังสาธิตการมัดครับเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมสิมัดให้เบิ่งเนี่ย จักสองสองมัด
ไม่เอา
นี่อีทต้องมีอีท ตอนนี้พี่สันติกำลัง
ตอนเช้ามันจังอีด
แม่น
มันสิมัดง่ายกว่ากันแล้วตอนเช้ามันอ่อนเลยซะ
คือตามที่ เพราะว่า มันคือตามอธิบายไปเนาะตอนเช้ามันทึกหมอกเนาะ
เออมันสินุ่มนะ
มันสินิ่มกว่ากัน
สินิ่ม
นี่ถ้าเบิ่งอีกมัดนึงครับเดี๋ยวผมจะมัดให้เบิ่งครับ นี่ กิ่งเข้ามากิ่งเข้ามาไหลๆเข้ามา
หกกำห้ากำเนาะ
อืม ตอก
ห้ากำได้นี่ฮะ
พันพันพัน ดึงซ้ายดึงขวาอีด จับ
กิ้ว
กิ้วนี่
วับ
มาบันนี่
อ้าว
สองเส้น
เฮ้ยเอาจากสิบเส้นไปยังเลยนี่ฮะ
สองเส้นพอ สองสองเส้นพอ
โอ้ย
นี่เอา ไปท้ายทางหน้า <laughs> มา ลอง
มึงดู
ลองโรงเรียนเก่ามึงดู
เออมึงดู
นี่ว่าบริเฮ็ดถึงกับเป็นอยู่เด้อ
แม่นละ
นั่น หนึ่งนะครับ หนึ่งผ่านไป เอาส่งอันพอเนาะพี่น้องโอ้เจ็บมือรู้สึกว่าเจ็บมือเนาะ
เออ เจ็บได้
เดี๋ยวแล้ว ลักษณะมัดเข้าแบบนี้เนาะพี่น้องถ้า ถ้าตีก็คือสิใช้ไม้ไม้หนีบเนาะ หรือ หรือบ้านเฮาก็ฮ้องไม้ ไม้แหนบหรือไม้ไม้ขนาบเนาะ ไม้ขนาบ เดี๋ยวสินัดเพิ่นเพิ่นสิตีมือใดเดี๋ยว สิ มาถ่าย เฮา พากันมาจาก เบิ่งกับเจ้า มัดเข่าเมื่อกี้เนาะ เอามือมัดไปครับเอาตอก มัดด้วยมือ แล้วเราก็ย่างกลับมา แปลงหน้าของเราคือเก่าเนาะ เพื่อมาลุ้นว่าจะได้จากอุ้ม ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วพี่น้องพี่น้อง มันก็ อาจสิมืดเนี่ยจะหน่อยเนาะเพราะว่า ปลายฝนต้นหนาวต้นหนาวเลยเนาะ เปล่งสุดท้ายแล้วครับ ลุ้นอุ้มที่สามนี่เนาะ ว่ามันสิได้ปานใดเนาะพี่น้อง มืดแล้วพี่น้อง รถเริ่มเปิดไฟแล้ว เบิ่งครับ อีกเครื่องก็เซี่ยวแล้วครับ อีกเครื่อง เครื่องออกแล้ว เหลืออีกประมาณ สามรอบครับ ก็น่าสิเสร็จเนาะ นี่ก็เป็นอุ้มที่สามครับ กำลังจะปล่อยครับ ตอนนี้กับเวลาทุ่มหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องก็ ที่ประมาณได้ ประมาณแล้ว สามตันกว่าครับ เพิ่มขึ้นครับ ผลของการฮอร์โมนไข่ใช้ฮอร์โมนไข่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตัน สามตันแล้วนี่คือคือเศษสามตันเนาะ นี่คือปลายครับ สามตันกว่าครับ